การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนริษยาร้ายแฝดสยอง อ้าว น้องแอร์นึกยังไงถึงได้มาตัดผมล่ะคะเนี่ย เห็นหวงผมยังกับอะไรดี ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แอร์ก็แค่อยากตัด อยากเปลี่ยนลุคมันก็แค่นั้นละค่ะ พี่ช่างก็ตัดให้ทีนะคะ เอาให้สั้นไปเลย สั้นก็คือสั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาออกนิดเดียวอะไรแบบนี้ ตัดเลยค่ะ
น้าน่ะ วางใจก็แค่เรานะจ๊ะน้าฝากน้องด้วยน้าอยากให้เราสองคนเนี่ยมั่นหมายกันพ่อเบสยังไงเขาก็ไม่ขัดข้องอยู่แล้วแม่ดูออกแล้วเราล่ะแคร์
นั่นสิจ๊ะ น้องแคร์จะว่ายังไง ก็ ค่ะ ได้ค่ะพี่เบส ไม่ ทำไมกัน ตั้งแต่เด็กมา นางแคร์มันได้แต่สิ่งดีๆ เหลือสิ่งที่ไม่ดีเป็นเดนให้ฉันตลอด
อะไรกัน แอร์นัดพี่โบ๊ทคนนี้มาเจอ แล้วก็ทำหน้าเหมือนคนอกหักเนี่ยนะ เราควรจะดีใจที่ได้เจอกันสิ เราหัวอกเดียวกันนะ ยังไงก็เป็นลูกชังเหมือนกัน
ที่นัดมาเนี่ย ฉันมีเรื่องอยากจะให้พี่โบ๊ทช่วยหน่อย ยังไงพี่ก็เป็นพี่ชายของพี่เบส ถึงจะคนละพ่อ
แค่อ่านสีหน้าก็รู้แล้ว เธอคิดจะกำจัดแฝดน้องของเธอสินะ มันก็ได้อยู่ ถ้าข้อเสนอมันดีพอ
ตอนนี้พี่เบสแทบจะตัวติดยายนั่น ไปไหนก็ไปด้วย เงินเก็บของฉัน ฉันจะยกให้ หน้าที่ของพี่ก็แค่ฉีกตัวน้องชายตัวเอง ให้ห่างจากยายแคร์น้องสาวฉันชั่วคราว อะไรกันเนี่ย ตกใจหมด อยู่ๆแจกัน มันก็ตกลงมาเอง จริงนะพี่แอร์ ฉันก็หนักใจอยู่ตั้งนาน ว่าพี่แอร์จะโอเคหรือเปล่า เห็นพี่เห็นดีเห็นงามด้วยแบบเนี้ยฉันก็สบายใจ จ้า แคร์น้องรัก ยังไงเธอก็จะสละโสดอยู่แล้วนี่ พี่อยากจะชวนเธอไปเที่ยวกันตามประสาสาวๆ ไปด้วยกันนะ ได้อยู่แล้วพี่แอร์ แต่ว่าพี่เบสอาจจะตามไปด้วยแน่เลย ไม่รู้ว่าเขาจะงอแงหรือเปล่า ก็ได้ ถ้าเขาอยากจะตามมาก็ให้เขาตามมา พี่แอร์แค่ว่าไปถ่ายรูปที่อื่นดีกว่านะ ตรงจุดเนี้ยมันน่าจะอันตราย แหมแค่เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วจ้า แต่ว่า กลับบ้านเก่านะ พี่โบ๊ทนึกยังไงร้อยวันพันปีพี่ไม่เคย
เบส เอ็งก็มองพี่ในแง่ร้ายไปได้ ขอเวลาพี่สักหน่อยสิ พี่ก็อยากจะมีโมเมนต์กับน้องชายบ้าง
แต่ว่าน้องแคร์แฟนผมไม่ตอบแชทเลยอ่ะพี่ ผมอยากจะไปดู
ไม่เอาน่า เอ็งก็ห่วงเขามากเกินเหตุ ห่างกันสักวันไม่เป็นไรหรอก
เอ้าพ่อเบส ก็รู้ว่าน้องไม่เคยไปไหนคนเดียว นี่เราไม่ได้ตามน้องไปเหรอจ๊ะ
ขออภัยด้วยครับคุณน้า คือว่าเมื่อวานนี้ผมเจอพี่โบ๊ท แล้วน้องแอร์เขาว่ายังไงครับ เขาไปด้วยกันนี่นา
เยแอน่ะเหรอ เขาบอกว่าเขาไปด้วยกันแค่ครึ่งทาง แล้วตัวเขาก็มีธุระต้องรีบกลับ เยแคร์ลูกเอ้ย หายไปไหนเนี่ยแม่เป็นห่วง
ขอบใจ แอร์งานง่ายๆ แถมได้เงินเยอะแยะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
มันเป็นแชมเปญอย่างดีน่ะ แพงมากนะ ถือว่าเป็นกำไรให้พี่ก็แล้วกัน พี่เก่งมาก
นะนี่มันอะไรกันเนี่ย ใส่อะไรลงไป
โทษทีนะ ทำไมฉันจะต้องเสียเงินเยอะแยะ แถมเก็บคนที่เป็นพยานปากคำเอาไว้ กลับบ้านได้ วันนี้เนี่ยได้เห็ดป่ามามากมายก่ายกอง เอ๊ะ นั่น
ญาติใจเย็นๆก่อนนะครับ คนไข้ฟื้นแน่นอน เพียงแต่หมอยังไม่แน่ใจเรื่องเวลา
โถ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย บุญรักษานะลูกแคร์เอ้ย
อย่างน้อยคุณหมอการันตีมาแบบเนี้ย ผมก็ยังสบายใจ ช่วยแฟนผมด้วยนะครับ โถเว้ย เพื่อนของไอ้โบ๊ทไปจ้างนักสืบ สาวมาถึงตัวฉันจนได้ เห็นก่อนล่ะ ใครจะยอมโดนจับ พี่แอร์เป็นคนทำค่ะ แต่ว่านี่พี่เขา
เยแอร์เขาเสียไปเป็นเดือนแล้วลูก เขาหนีตำรวจ แล้วโดนรถชน
พี่ดีใจที่แคร์ฟื้นแล้ว เราแต่งงานกันเลยนะ แคร์ ให้พี่ได้ดูแลแคร์นะ ดูยายหนูสิคะพี่เบสร้องทั้งวันเลย ก็แบบนี้ละจ้ะเห็นคุณแม่เคยบอกว่าเด็กเนี่ยจะอ้อน3 เดือน เดี๋ยวเราผัดเวรกันดูก็แล้วกันนะแคร์จะได้นอนบ้าง โอ้โอยายหนูไม่ร้องนะจ๊ะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการตัดจบแบบเปิดค่ะหรืออีกนัยหนึ่งก็คือการตัดจบแบบหนังฝรั่งนั่นเอง ความเงียบเหงาเริ่มมาเยือนแล้วค่ะเพราะว่าหลายคนเริ่มสอบกันแล้วดังนั้นใครที่ยังแวะมาดูนะคะพี่ฝากด้วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้จะได้เป็นวิดีโอแนะนำหน้าฟีดได้มากยิ่งขึ้นค่ะส่วนทางด้าน FC ใหม่ถ้าดูแล้วถูกใจต้องไม่พลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เห็นคลิปใหม่ๆของช่องพี่แน่เลยแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย